นะคะก็จะมีพวกผักผลไม้นะคะ สินค้าต่างๆจากในสวนของหลวงพ่อเลยค่ะ อืม อุ๊ยมีหอมแดงด้วย นี่นะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศ ที่วัดสวนแก้วนะคะ น้ำตกสวยมาก
จิตเวชนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัดผมนะครับ ผู้ชายผู้หญิงเสาร์อาทิตย์แล้วแต่หยอดกล่องทำบุญนะครับกินเข้าวัดเขาเป็นช่างจริงๆมาเป็นจิตอาสาช่วยวัดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
อื ม ค่ะ อ๋อ ค่ะพี่
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับ ด้านล่าง ด้านบนจะเป็นที่พักคนงาน
ค่ะ
ตรงนี้ร้องเพลงนะครับ โอโซนนวดคอบ่าไหล่ก็จะเป็นจิตอาสามาช่วยวัดเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
อ๋อ จิตอาสา
แดนเซอร์เขาก็รับนะครับ มาเต้นเต้น
แดนเซอร์
ไม่อะไรได้นะครับ
<laughs> นี่นะคะ
ที่เจ็ดสิบห้าไร่นะครับ คนงานเจ็ดร้อยหลวงพ่ออายุเจ็ดสิบห้า
โอ้โฮ หลวงพ่อเจ็ดสิบห้าแล้ว
เลขไหนเหมาะกับงวดนี้ได้นะครับ
<chuckles>
งวดที่แล้วออกอะไรนะเจ็ดอะไรนะที่ผ่านมาเมื่อวานเจ็ดเจ็ดเก้า
อัน อันนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารด้านบนจะเป็นที่พัก
อ๋อศูนย์อาหาร
คนงานนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นพันไม้นะครับ ที่จำหน่ายของทางวัด
กระท้อนมะยงชิดมะปรางทุเรียน ทุเรียนนนท์
ด้านหน้านี้จะเป็นแพะวัวควายนะครับ ที่ไถ่ชีวิตมาแล้วก็เอาขี้มาทำปุ๋ยก็จะเป็นต้นกำเนิดของผักผลไม้ด้านในนี้เลย
อืม ด้านนี้นะคะ โอ้ วัวเยอะมาก
ก็จะมีแพะเด้งควายเด้งนะครับ
ฮะแพะเด้ง
นี่ไง <chuckles>
เกิดได้สิบสี่วันแพะเด้ง
อ๋อ
นี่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 เด้งไหม
โอ๊ยน่ารักอัน
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
เด้งไหม
เนี้ย
อันนี้นี่
แพะเด้ง
แพะเด้ง
น่ารักตัวใหญ่
น่ารักมาก มีทั้งแวะแพะทั้งวัว
อันนี้ก็เพิ่งเกิดนะ
อ๋อ อยู่ข้างนอก
กี่วัน
อืม
เขาก็จะเอาหญ้าเนเปียให้กินนะครับ เอามูลไปเลี้ยงไส้เดือนหลวงพ่อเป็นเกษตรอินทรีย์
อืม
ควายเด้งไปไหนตัวเล็ก
ควายเด้ง วัวเด้ง
สามวันสามวันควายเพิ่งเกิดสามวัน
โอ้ถามว่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืม นี่มีควายด้วย มีข้างบนก็มี
อันนี้เขาก็จะรอนี่นี่นี่ควายเด้งนี่ตัวเล็ก
โอ๊ย ๆ ๆ อายาควายเด้ง ฮัลโหล <chuckles>
อันนี้เขาก็รอสปากันอยู่ตรงนี้
อ๋อ มีสปาด้วยเหรอคะ
เป็นแช่น้ำ
อ๋อ แช่น้ำ นี่นะคะ ควายสปา
อันนี้ก็จะเป็นมูลวัวมูลควายนะครับรอทำปุ๋ยปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะเป็นฝั่งนี้เรียกปุ๋ยเฉาก๊วย
อื ม ค่ะ
ผักผลไม้ด้านในก็จะโตมาด้วยปุ๋ยเฉาก๊วยนี่นะครับ
อื
อืม
ม
พวกปุ๋ยนี่ก็มีขายด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็จะมีปุ๋ยไส้เดือนนะครับ
อ๋อ
อื
ปุ๋ยไส้เดือนหลวงพ่อทำเพื่อลด ทุเรียนเลยนะ
ค่ะ
อืม
ทุเรียนนี่ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์แม่ของหลวงพ่อนะครับ
อ๋อ ของแม่ของพ่อ
หลวงพ่อเป็นคนบางใหญ่นะครับนนทบุรี
ค่ะ
คนที่ปลูกฝังท่านทำเกษตรก็คือแม่ของท่านนะครับทำให้มี่วัดสวนแก้วในวันนี้นะ
ค่ะ อ๋อคุณแม ค่ะ
นี่ก็จะเป็นชมพู่ฝรั่งส้มโอกล้วย
อืม
เช้ามาหลวงพ่อก็เอาพืชผักผลไม้ติดรถไปตอบแทนญาติโยมที่ใส่บาตรท่านนะ
ค่ะ
ครับ
หลวงพ่อท่านพัฒนาที่นี่ตั้งแต่มีที่แค่สามไร่นะครับจนทุกวันนี้สามร้อยเจ็ดสิบห้าไร่สิบเอ็ดสาขาทั่วประเทศ
ค่ะ
สี่พัน กว่าไร่นะครับ โดยมีที่นี่เป็นต้นแบบ
อืม
ก็จะมีของหลายอย่างนะครับถูกส่งมาจากสาขานะครับเช่นทุเรียนมาจากกบินทร์กับระยองนะครับ
อ๋อ สาขานี่คืออยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับบริหารงานโดยมูลนิธิวัดสวนแก้วนะครับไม่ใช่วัดนะ
อ๋อ ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็น กรงหมาเก่านะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นย้ายไปอยู่คอนโดกันหมดแล้ว
ค่ะ เอออ๋อ
<chuckles> ไม่อยู่คอนโด
สำหรับผมก็รอรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
ค่ะพี่ <chuckles> อากาศดีดี ค่ะเป็นสวนนะคะสวน สวนแก้ว
อันนี้ก็จะเป็นเศษผักทำปุ๋ยนะครับเรียกดินปุ๋ยไผ่
อืม
สำหรับผมชอบที่สุดคือผ่านแล้วจะเย็นชื่นใจนะครับตรงนี้เป็นห้องแอร์ธรรมชาติของผมเลย
อืมโซนต้นไผ่
ค่ะ เย็นมากค่ะพี่ เหมือนอุโมงค์ไผ่
ได้ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นชมพู่กล้วยมะม่วงส้มโอนะครับหลวงพ่อปลูกแบบไม่มีที่ว่าง
อื
ส่งผลให้พวกผมไม่ว่างไปด้วย
ม <chuckles>
หลวงพ่อนั่นเป็นคนขยันครับขยันแบบหนุ่มๆสู้ไม่ได้นะ
ขยันมากเลยอันนี้มีส้มโอด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนหลวงพ่ออนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนนนท์ก้านยาวนะครับผมที่
ทุเรียน อ๋อ
ด้านใน
ค่ะ
ด้านในจะอากาศดีนะครับเขาก็จะมาเช่าจักรยานเช่าร้อยจักรยานแล้วแต่ทำบุญบริจาค
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเดินฟรีเลยครับหลวงพ่อไม่คิดตังค์
ชวนเดินไม่มีใครเดินด้วย
อันนี้ก็เป็นต้นยางอินเดีย
เคยเดินอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้จะเป็นทางเข้าสวนทุเรียน
อ๋อ ทางเข้าสวนทุเรียนอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนี่
มันถ้าคนชอบออกกำลังกายมันก็ดีนะเดิน
ค่ะ
แต่ต้อง ต้องเช้านิดหนึ่งครับ แดดไป
อันนี้ก็จะเป็นคอนโดหมาแมว
สิบโมง
อ๋ออยู่นี่เหรอคะคอนโด
แมวอยู่ฝั่งนี้หมาอยู่ฝั่งนู้นอันนี้คาเฟ่นะครับ ก็จะมีกาแฟมีอะไรบริการนะครับแมวร้อยกว่าตัวหมาห้าหกสิบคนดูแลสี่คนค่าไฟเดือนละสี่พัน
อืม ค่ะ อื
อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหน้ากล้วยเล็บมือนางกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
ม
อันนี้ก็จะเป็นโกดังสินค้าหอมแดงผักต่างๆที่ส่งมาแพ็คมาบรรจุส่งขาย
อ๋อนี่หอมแดง
อ๋อนี่ไง
ด้านหน้า
นะคะ
หอมแดง
หอมแดง เยอะมากหอมแดง
มีหอมแดงที่เอาไปทำน้ำปลาหวานเลย
อันนี้จะเป็น ทองนพเก้านะครับก็จะเป็นต้นไม้ที่คนสนใจซื้อกลับบ้านเป็นอันดับต้นๆของที่นี่
อืม ทองนพเก้า
นี่ครับโดนแดดแล้วก็จะจะสีสวยนะ นี่ก็มะละกอขนุน อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต่างๆนะครับ ที่ตกแต่งให้เป็นที่ถ่ายรูป ดอกไม้เนี่ยยืนถ่ายรูป ฝั่งนี้นั่งถ่ายรูป ตรงนี้เข้าไปห้าสิบเมตร ก็จะเป็นน้ำตกสวนธรรม ร้านอาหาร รถให้เช่า เข้าไปเดินเล่นตามสบายนะครับ เบื่อแล้วอยากกลับมารอรถตรงร้านค้านี้นะครับ
อ๋อ
ได้
ช่วยค่าน้ำมันก็หยอดกล่องนี้ทำบุญอาหารหมาแมวก็หยอดกล่อง
ได้ค่ะพี่
อ่
นี้
จ้า
า
ก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ เราจะไปเดินดูข้างในกัน บรรยากาศดีไหม วันนี้รู้สึกว่าคนน้อยเนาะ
ใช่
บรรยากาศดี อ่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปที่สวนธรรม ก็อาจจะได้เจอนี่นะคะ
ต้องไปนั่งน้ำตกใช่ไหม
น้ำตก ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะมีรถไฟฟ้านะคะ เช่าได้ค่ะ มีห้องน้ำด้วย อ๋อ ห้องน้ำตรงนี้ก็มีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหาร
ที่บอก
นี่จะเป็นร้านอาหารนะคะ
เออใช่
ค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันต่อนะคะ จะมีน้ำตกด้วยนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกกันเปล่า
เอาจากคู่แพ็คละแปดสิบบาท
อุ้ยมีหอมแดงด้วยนะคะ
อ๋อเอาเอามาเอาแพ็คเดียวครับสองเลยสองแพ็คเลย
นี่ก็จะมีสินค้านะคะ เอ่อ หลวงพ่อก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ อืม สวย น้ำตกสวยมาก
เดินถ่ายรูปที่น้ำตกได้นะครับ
นี่นะคะ คือบรรยากาศที่วัดสวนแก้วนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก ก็จะมีพวกผักผลไม้นะคะ สินค้าต่างๆจากในสวนของหลวงพ่อเลยค่ะ ก็จะมีพวกน้ำผึ้งนะคะ กระเทียมค่ะ มะม่วงเยอะมากเลยนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
กำละสิบบาทค่ะเชิญค่ะ
อ๋อกำละสิบบาท
กำละสิบบาทค่ะ
อันนี้คุณป้าก็ปอกนะคะ ปอกใส่กล่อง แล้วก็เอาไปบริจาคข้างนอกนะคะ อืม มีพวกผักนะคะ ผักก็จะอยู่ด้านล่าง กำละสิบบาท นี่นะคะ ก็จะมีผักเนาะ แล้วก็มีของ นี่มียานะคะ ยา ก็คือจะเป็นสินค้าที่อยู่ในวัดสวนแก้วที่จำหน่ายให้กับลูกศิษย์ที่เข้ามาทำบุญนะคะ พวกผักพวกผลไม้ก็คือเป็นผักผลไม้ที่จากสวนของหลวงพ่อเลยนะคะ ขนมก็มี นี่คือกาแฟนะคะ ปกติถ้าหลวงพ่อมานะคะ ท่านก็จะมานั่งตรงนี้นะคะ ตรงสวนน้ำสวนธรรมนะคะ นะคะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้เย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็จะมีกระบอกไม้ไผ่ เป็นกระออมสินกระบอกไม้ไผ่นะคะ ใครสามารถที่นำกลับไปนะคะ แล้วก็ถ้าไปหยอดกระปุกเนาะ พอกระปุกเต็มแล้วก็สามารถเอามาถวายกับหลวงพ่อได้นะคะ ตรงนี้จริง
อย่ามาวิ่ง
โว้วโว้วโว้ว
ให้ลุยป่า
สนุกอะ ครับ ว้าว เสียดายวันนี้ไม่เจอหลวงพ่อนะคะ ท่านอ๋อ
เจอครับ ท่านกลับมาจากบิณฑบาตตอนนี้นั่งรับสังฆทานอยู่ครับได้เจอทุกวันครับ
ท่านอยู่เหรอคะ อ๋อ
กระโดแมว
หลวงพ่อท่านไม่ปล่อยให้ แบบเป็นพื้นที่ว่างเปล่าเนาะ <laughs> ใช้ทุกพื้นที่
ใช่ครับใช้ประโยชน์อ่าใช่ครับเกือบเต็มพื้นที่ครับเกือบพื้น
จริงๆหลวงพ่อท่าน
ท่านตรวจสวนทุกวันวันละสองสามรอบนะครับ
เหรอคะ
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ตรวจสวนตรวจนู่นนี่นั่น
ขยัน ท่านขยัน เย็นนะ
เย็นมากแล้ว คนงานที่ช่วยท่านดูแลสวนนี้เยอะไหมคะพี่
เจ็ดร้อยกว่าท่านเกือบแปดร้อยครับ
อ๋อเจ็ดร้อยกว่าท่าน อันนี้ก็จะเป็นสวน
หลวงพ่อสวยมากเลย
เมื่อกี้ไม่ได้ผ่านหลวงพ่อ <laughs>
ไม่หรอก
เนี่ยเขาไปตรวจสวนครับ
อ๋อ
ปกติท่านจะซ้อนมอเตอร์ไซค์ครับ
ค่ะ
แล้ว ท่านมีการวูบบ่อยครับ
เมื่อกี้
ลูกศิษย์ก็เลยห่วงว่าถ้าซ้อนมอเตอร์ไซค์จะวูบเลย
อ๋อ ใช่
ช่วยไม่ทันครับนั่งแบบนี้ที่มีที่พิงเนี่ยครับถ้าวูบก็
นั่ง ใช่ ๆ
ท่านพักผ่อนน้อย
เมื่อกี้เห็นหลังท่านต้องแปะอะไรสักอย่างแก้ปวดเมื่อยแน่เลยค่ะ
น่าจะ
หลาย หลายที่เลยอะ
ท่านนั่งรถ
ความดันท่านไม่ปกติครับแกว่งขึ้นแกว่งลงตลอด
อ
ท่านนั่งรถ
เลยครับ
ื
ไป
ม
เนื่องจากพักผ่อนน้อยครับ
นู่นก็เมื่อยเนาะ
ค่ะ
นั่งรถนานๆก็เมื่อย
แต่ก่อนท่านไปแถวบ้านน่ะค่ะ วัดคลองหนึ่งรังสิตอะค่ะ เห็นท่านบ่อย แต่ช่วงหลังท่านไม่ไปข้างนอกเลยเนาะ
ขนาดอายุอย่างเรานั่ง
อายุ
นานเรายังเมื่อยเลยตัว
อืม
เพราะว่าตั้งเจ็ดสิบกว่า
นี่ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถแล้วนะคะ
ไปไม่ได้